สวัสดีครับผมนัทคิงสี่รีวิววันนี้เดี๋ยวเรามารีวิวเตาแบบพกพาเล็กนิดเดียวนะครับมานี่มอเตอร์ไซค์แคมปิ้งมาดูกันข้างในว่าเล็กแค่ไหน นี่กระเป๋านี้เลย เล็กนิดเดียวเนี่ย แค่นี้เองฝ่ามือ แล้วก็มีคู่ใช้คู่กันนี้นะครับเป็นกระป๋องก็คือสามารถต้มทอด ได้หมดโอเคนี่นะครับอันแค่นี้เอง เท่าฝ่ามือนี่เองนะครับเล็กๆนี่เลยวิธีใช้ก็ง่ายมากกางออกนะครับ ทุกด้านจะมีล็อกนะ แล้วก็ใช้คู่กับ นี่ใช้คู่กับแก๊สกระป๋องง่ายๆเลยวิธีเข้ามาดูใกล้ๆนะ เดี๋ยวขยับตูดเข้ามาดิ
เฮ้ย
นี่ตรงนี้นะครับมันจะมีเขี้ยวอยู่เห็นไหม นี่เราวางข้างล่างก่อนนะครับแล้วก็วางด้านบนเข้าไป บิดนิดเดียวอยู่แล้ว วิธีง่ายๆก็คือด้านนี้จะมีตัวหมุนนะครับ หมุนไม่ต้องเยอะนะ หมุนเสร็จแล้วกดตรงนี้เลย เห็นไหมครับตอนนี้ไฟมาแล้วนะ ง่ายๆแค่นี้เลยนะ อันนี้ก็เป็น หม้อแบบพกพานะครับง่ายๆซื้อมาก็จะมีพร้อมนี่เลย นี่ชุดช้อนส้อม ครบเลยนะครับมีดคมนะจะบอกให้
แล้วนั่นคืออะไรครับ
ก็อันนี้คือหม้อครับสามารถหุงข้าวได้นะ แต่ว่าเราจะต้มน้ำเฉยๆวันนี้เฮ้ยที่มันร้อน นี่เลย ใส่น้ำลงไป
ว่างอยู่นะ มาม่าสองห่อได้อยู่เลย
สบายๆเลยแต่วันนี้เราจะต้มมาม่าใส่น้ำต้มไปเลยคือพกไปที่ไหนก็ได้บนเขา หรือว่าจะเป็นแบบอย่างเงี้ย แม่น้ำตรงที่เขาแบบ
ให้
สามารถจะจุดได้อะที่ไหนก็ได้ ได้หมดเนี่ยแป๊บเดียวไม่เกินกี่นาทีหรอก น้ำก็เดือด แต่ตอนนี้น่าจะเอาหินมาบังลมหน่อย
โอเค
มาบัง ตอนนี้นะครับทุกคนผ่านไปประมาณสักประมาณ3 นาทีนะ นี่เดือดแล้วมาดูเลย
อ้าวแล้วกิน
เดือดง่ายมากอ่ะทีนี้เราก็ ต้มมาม่ากินกันนะครับ
ขอดูก่อนเลย
อ่ะลองเอานิ้วจุ่มลงไปดูที่ว่าร้อนจริงหรือว่า เอ้ย <laughs> ร้อนจริงหรือเปล่า อ่ะทีนี้ก็ง่ายๆครับ เอาแล้วแค่นี้เลยง่ายๆมาก ก็คือใช้มาม่าแบบนี้นะ ร้อนๆเลยหยิบขึ้นมาครับ ปิดแก๊สก่อนนะ โอเคครับง่ายนิดเดียว ก็เทน้ำลงไปเลย ปึ๊บนี่มา
วางวางวาง
วาง สะดวกสบายมาก
ขนมมี
ๆโอ้นี่
อ่ะลดแล้ว
อ่ะ นี่พอดีนะครับหม้อนี้ก็ดีนะ
แม่
สำหรับ ต้มมาม่า
อ๋อโอเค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 เห็นแล้ว
สำหรับต้มมาม่า3ถ้วยคือใส่ไม่ต้องเต็มหม้อนี้ก็พอดีอย่างที่เห็นเลยนะครับ โอ้พอดีเลย3ถ้วย อ่ะ ขาดหน่อยนึงก็นี่แบ่งกัน โอเค3ถ้วยสบายๆ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครอยากจะลอง ไปซื้อมาใช้ดูซื้อได้เลยนะครับอันนี้ผมซื้อในออนไลน์นะถูกมากโอ้รู้แล้วทำไมเมื่อกี้เราตั้งไม่ดี
ไหม
แง่ ลืมเปิดขาตั้งนะครับ จริงๆถ้ามีขาตั้งมันตั้งได้เลย
ไหนหันมาดู
ถ้ามีขาตั้งคือมันตั้งง่ายเลย ดูดิ แต่ว่าเราไม่เปิดขาตั้ง อ่ะเป็นรีวิวที่โคตรห่วยนะครับ แต่ว่า
<laughs>
เตานี้ใช้ได้จริงนะครับ ในราคา149 บาทนะ ถ้าใครสนใจก็
ไม่รวมแกงกระป๋องนะ
ไม่รวมแก๊สนะ แก๊สซื้อต่างหากนะครับ อันนี้149 บาทนะ ถ้าใครสนใจก็ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ ถ้าใครสนใจเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สะดวกจริง เวลาไปเที่ยวกางเต็นท์หรือไปไหน สะดวกจริงๆนะแนทยืนยันเลยนะว่าสะดวกมากๆ โอเค ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ บาย